ขอบคุณครับ
พี่ลินมอบ
ไม่อาจารย์เดี๋ยวไม่หายนะพอดีลงไฟแรง
รางวัลแล้วจ้า
ไฟขาดด้วย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เสียงเบานะคะเสียงเบานะ
เอามาต่อเลยนะ
เฮ้ยไม่ได้กระเป๋าให้ป้านกใช่ไหม
กระเป๋าก็อยู่ในรถไม่ได้ออกมาเลย แล้วก็ กระเป๋าหนูก็ไม่
อะไรเลย
แล้วกระเป๋าหนูก็ไม่มีสักใบเนี่ย
ภูเก็ตกระเป๋าอันไหนใส่มาอะไรอะคะ
ภูเก็ตมีมาอะไรมา
กระเป๋า อะ
ก็เป็นคนธรรมดาไม่พิเศษ
แล้วของภูเก็ตมีไหม
แค่เป็นคนที่พอดี
เพราะของหนูภูเก็ตไม่ได้ถ่ายไง
เป็นคนทั่วไป
ไม่ได้ถ่ายไป
ไม่ได้ดี เกินกว่าคนไหน มีแค่ใจดวงเดียว
เดี๋ยวหนูจะเอาให้โบไงโบจะเอาแล้ว
ให้เธอ เราเป็นเพียงคนคนหนึ่งไม่เลิศเลอ แค่บังเอิญมาเจอเธอแต่ไม่รู
มีแม่คนไหนจะมอบมาอะไรให้น้องไหมคะขอสมุดหน่อย้ดิ
ทำไม
ขอสมุดหน่อย
ใกล้กัน
แม่สามารถมอบได้นะคะ
ก็ยิ่งหวั่นไหว
เดี๋ยวพอจบเพลงสุดท้ายหนูจะมอบให้นะคะ
อยากค้นใจ เธอ
ในไลฟ์สดนะคะ
ได้
ใครจะมอบนะคะ แจ้งได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ มีกุหลาบของแม่พิษ500นะคะ แล้วก็กุหลาบของแม่นิตยา1,000นะคะ มีเสื้อแม่ทองพร200นะคะ เดี๋ยวฝากน้องๆมอบให้นะคะ หมดแล้ว วันนี้มีแต่เพลงเพราะๆนะคะ เอาให้โบอ่ะ เอาให้ป้านกอ่ะให้ป้านกอ่ะ
มาให้หนูนี่แหละมาภูเก็ต
ภูเก็ต
มาให้หนูเนี่ย
แค่บังเอิญมาเจอเธออยากให้ฉันได้พิสูจน์ว่ารักเธอ
โทษนะคะ
ไม่ว่าเพียงใด แต่ผลใจก็ดูสักอย่าง หากบังเอิญที่เธอต้องการใคร หากวันใด
แป๊บนะคะ
ที่เธอ นั้นอ่อนแอ ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจ
อุ้ยนี่คุณยาตานะคะ
ไม่ต้องกลั
อุ้ยลุคนี้สวยมากนะจ๊ะ
ว จะไม่ไปไหน
เฮ้ย
จะไม่ทำให้เธอเจ็บ
แม่รัตดา 1,000นะคะ
อีกเหมือนเค
ขอบคุณแม่รัตดานะคะ
ย ดูแลอย่างดี
หน้าไหนคนละหน้า
วันที่ 8ขอบคุณแม่รัตดานะคะ 1,000 บาทนะคะ
ให้ฉันดู แลเธอรักเธอได้ไหม ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคย ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจ ไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี ขอบคุณครับทีมงานด้วยนะครับ